สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยค่ะ ที่ช่องหมวยลี่เซลล์ฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะหมวยลี่จัดเตรียมรถนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมารีวิว จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ อยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ กับ Ford NextGenRanger StormTrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองค่ะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ส่วนลดอยู่ที่ แปดหมื่น บาทเลยค่ะ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าเจ้า Ford NextGenRanger StormTrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้นะคะ มีอะไรติดคู่ตัวโรงงานมาบ้าง แล้วก็มีความพิเศษยังไงนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Ford NextGenRanger StormTrak Bi-Turbo ค่ะ ขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนั่นเองนะคะ เป็นไบเทอร์โบเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ จัดส่วนลดให้อยู่ที่ แปดหมื่น บาทเลยค่ะ หรือท่านใดนะคะสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็รับดอกเบี้ยพิเศษเลยค่ะ อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ผ่อนนานสบายๆ สี่สิบแปด งวดเลยนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ว่าเจ้ารุ่น StormTrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้นะคะ มีออปชั่นอะไรกันบ้าง มารับชมเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถนะคะ ของเจ้า StormTrak Bi-Turbo รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ Piano Black เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ฟอร์ดสีดำแบบนี้เลยค่ะนะกระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นด้วยนะคะ และถัดลงมาค่ะในส่วนของ ชายกันชนด้านล่างนะคะแล้วก็ชุดกันชนด้านล่างค่ะ รุ่นนี้นะคะ จะเป็นเอกลักษณ์มากๆค่ะ มีขีบแดงนะคะ แล้วก็ชายกันชนเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะคะสำหรับการดีไซน์ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ และยังมาพร้อมกับไฟด้านหน้ารูปแบบ C-Cam นะคะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟหน้า เป็น Matrix แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินี่เองนะคะ ในส่วนของไฟหน้า ลูกแก้วแบบนี้นะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ เขาสามารถปรับมุมลำแสงนะคะของตัวไฟเนี่ยป้องกันการแยงตาให้กับฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะคะ ใช้งานได้ดีสว่าง แล้วก็ยังอัจฉริยะสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ในรุ่นของ Stormtrak Bi-Turbo นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไฟตัดหมอกรูปแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ และความปลอดภัยในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดเลยค่ะ ในรุ่น Stormtrak Bi-Turbo นะคะ ก็จะมาพร้อมกับระบบ ช่วยจอดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ e-shifter ค่ะนะเดี๋ยวหมวยก็จะพาไปชมภายในนะคะ เดี๋ยวเราชมภายนอกกันให้ครบทุกจุดก่อนนะคะสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ เซ็นเซอร์เตือนกันชนนั่นเองนะคะแล้วก็มีระบบเบรก อ่าระบบเบรกอัตโนมัติให้อีกด้วยค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ตรงฝากระโปรงค่ะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ นี่สีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะทำให้ตัวรถนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับด้านหน้าได้หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ในรุ่นของ Stormtrak ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับล้อยางที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากๆเลยนะคะ จะเป็นล้อ ขีบแดงแบบนี้ค่ะนะคะ หล่อเท่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะคะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สอง ห้าห้า นะคะทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางของกู๊ดเยียร์นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้ง all terrain นะคะ แล้วก็ออฟโรดเลยค่ะ พร้อมกับล้อแม็กนะคะ ลายนี้เลยค่ะขีบแดงแบบนี้นะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูมุมกว้างๆว่าล้อเขานะคะ หล่อมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นจริงๆ และในส่วนของคิ้วซุ้มล้อรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อ สาม นิ้วสีดำเงานะคะ ที่ติดคู่ตัวโรงงานมาอยู่แล้วนะคะ ช่วงล่างของรุ่น Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้า จะเป็นปีกนกคู่นะคะ พร้อมกับ คอยสปริงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของประตูด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Stormtrak สีแดงแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ดูหล่อดูเท่มากนะคะ บ่งบอกรุ่นด้วยนะคะ เป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนนะคะ ชื่นชอบมาก ๆ เลยนะคะ ในส่วนของออปชันต่าง ๆ ของเจ้ารุ่น Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้นะคะ บันไดข้างค่ะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีแถบกันลื่นให้อีกด้วยเวลาขึ้น ไม่ลื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ค่ะลายนี้เลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนะคะ ติดมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความเก๋ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ มุมกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ในส่วนของหูกระจกมองข้างนะคะ รุ่นนี้ให้มาใหญ่เลยนะคะสำหรับ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ ส่วนมากเขาจะมี หูกระจกที่มีขนาดใหญ่นะคะ ทัศนวิสัยมองเห็นได้อย่างชัดเจน นะคะ เวลาเราขับขี่บนท้องถนนค่ะ ซึ่งรุ่น Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับหูกระจกนะคะ สีดำเงานะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านล่างก็จะมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีมุมองศา Bird Eye View ค่ะ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างนะคะ เวลาเราเปิดประตูลงจากรถด้วยนะคะ เวลามืดๆนี้เปิดประตูลงมานะคะ คือเห็นพื้นชัดเจนมาก เพราะว่าไฟเขาสว่างมากเลยนะคะ ต่อกันที่ค่ะ ราวหลังคาขนาดใหญ่สีดำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง ราวหลังคานี้นะคะ เราสามารถยื่นยื่นอ่า หลังคาออกมาได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เราสามารถยกออกมาแล้วก็กางแขนได้เลยนะคะ อ่าเวลาเราขนของขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นพวกบันไดเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถวางขวางได้เลยนะคะ รับมาด้วย นี่เลยค่ะ roll bar ท้ายนะคะ ที่สามารถขยับได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้งานง่ายๆบีบเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็เลื่อนนะคะนี่ค่ะ เป็น roll bar ท้ายที่มีความแข็งแรงขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ยังใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับได้นะคะ และยังสามารถเพิ่มความสูงได้อีกหนึ่งชั้นให้ให้เท่ากับตัว ราวหลังคาด้านบนเลยนะคะ วิธีใช้งานก็ ดึงตรงนี้ออกมานะคะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่แบบนี้เลยนะคะ roll bar ก็เท่แล้วนะคะ และสำหรับ Stormtrak Bi-Turbo นะคะ ในส่วนของท้ายกระบะรุ่นนี้ก็เท่เช่นเดียวกัน พอเขามาพร้อมกับ ไฟรูปแบบ แอล อี ดี นะคะ แบบ full time เลยไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดนะคะ เป็นรูปเลขสามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังรมดำแบบนี้เพิ่มความเท่ให้กับตัวไฟท้ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูดุดันมาก แล้วก็มีปลายสปอร์ตนะคะ เซ็นเซอร์ติดอยู่ด้วยค่ะ เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านหลังนะคะ ก็จะไปแจ้งเตือนอยู่ตรงหูกระจกนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ฝาท้ายกระบะนะคะ ของรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีโลโก้ Stormtrak ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ค่ะ เปิดมือเดียวเลยนะ หมวยเปิดเองเลย อีกมือนึงถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปนะคะ เบามาก กระบะ liner ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วรุ่นนี้ก็เป็นเอกลักษณ์มาก เพราะว่าจะเป็นกระบะ liner แบบเรียบแบบนี้นะคะ ด้านท้ายกระบะจะมีปลั๊กสามตาแล้วก็อ่าปลั๊กอื่นๆนะคะ ไว้ใช้งานได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ก็จะมีล็อกๆ เวลาลูกค้าวางไม้วางอะไรมันจะมีบอกๆให้ มีตะขอเกี่ยวนะคะ ให้ด้วยเวลาลูกค้าผูกเกี่ยวของนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ต่อกันที่ความปลอดภัยในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ หก จุดเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการตรวจจับเวลาถอยออกจากช่องจอดนะคะ หรือว่าเวลาจอดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะมีระบบอัตโนมัติ มันก็จะเป็นเซ็นเซอร์คอยจับตรวจจุดบอดให้นะคะ มีระบบเบรกอัตโนมัติให้อีกด้วยนะคะ ออปชันค่อนข้างที่จะครบครันค่ะ ในส่วนของบันไดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เป็นบันไดท้ายสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ คือกล้องรุ่นนี้ก็คือมองได้สามร้อยหกสิบองศารอบคันเลยนะคะ แล้วก็รุ่น Next Gen นะคะ Stormtrak Bi-Turbo รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับบันไดนะคะ เหยียบข้างขึ้นได้ง่ายนะคะ แข็งแรงแล้วก็คงทนมากๆค่ะ นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ จัดส่วนลดให้เลยอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะ หรือว่าไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยค่ะ อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะคะชมภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันบ้างเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้จะเป็นระบบ Push Start Smart Keyless นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ไม่ต้องล้วงกุญแจออกมาค่ะ เพียงแค่ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ ลูกค้าสามารถปลดล็อกรถง่ายๆ ขึ้นรถง่ายๆเลยเพียงแค่สอดมือนะคะ ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ สอดมือก็ทำการปลดล็อกแล้วเราก็ดึงเปิดประตูได้เลย หรือว่าเวลาล็อกรถนะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวก็แค่แตะตรงนี้นะคะ ก็ทำการล็อกรถได้เลยนะคะ หูกระจกก็จะสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เวลาล็อกรถพับเก็บอัตโนมัติอะไรอย่างนี้สามารถตั้งค่าได้จากหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ของเราเลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถของรุ่น Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นนี้นะคะ เริ่มจากประตูขึ้นเลยแล้วกันนะคะสำหรับ รุ่นนี้นะคะจะดีไซน์เป็นหนังสีดำ ตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ในการเปิดลงรถนะคะ ก็จะเป็นแบบบีบเข้าหาตัวค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็น ปรับในส่วนของหูกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ในตัวค่ะ หน้าต่างก็เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ กดจึ๊กทีเดียวก็ ลงเลยนะคะ ไม่ต้องกดแช่นะคะ ต่อกันที่การตกแต่งดีไซน์ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวรถกันนะคะ จะเป็นสีดำเดินด้ายแดงเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Stormtrak นะคะ มีคำว่า Stormtrak ติดอยู่ตรง คอนโซลด้านหน้าด้วยอย่างนี้เลยนะคะ มีที่วางแก้วติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ ฝั่งด้านข้างคนขับเลยนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะ รุ่นนี้ก็ออปชันพิเศษเนาะก็มีทั้ง ระบบ Cruise Control นะคะ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ Lane Keeping เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้านะคะ แอล ไอ เอ็ม นะคะ ระบบต่างๆนี้จะสามารถสั่งการได้จากทางซ้ายมือของทางด้านพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช้งานได้ง่าย เวลาเลี้ยวนะคะ เราบังคับจากพวงมาลัยเนี่ยคือองศาล้อคือคมกริบมากนะคะ ต่อที่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ high-end เป็นรุ่นที่ออปชั่นครบๆนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ขนาดเต็มคางหมูแบบนี้เลยนะคะ แสดงผลเป็นดิจิตอลนะคะ แล้วก็ต่อกันที่แอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบบปรับแยกซ้ายขวาอิสระนั่นเองนะคะ หน้าจอส่วนกลางนะคะ จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ทัชสกรีนได้จริงขนาดใหญ่นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นั่นเองนะคะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็นในส่วนของ แอร์นั่นเองนะคะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาอิสระได้เลย สมมติว่าคุณผู้หญิงนั่งอยู่ทางด้านข้างคนขับที่หนาวนะคะ เราก็สามารถปรับอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายขี้ร้อนก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ให้เย็นฉ่ำได้ เลือกได้เลยซ้ายขวานะคะ ถัดลงมาค่ะจะเป็น Wireless Charger นะคะ รองรับทั้ง โทรศัพท์ที่สามารถชาร์จได้ ไร้สายนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี และ Type C นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พิเศษอยู่ที่นี่เลยค่ะ เกียร์ e-shifter นะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ ตัวนี้สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ กดตัว M แล้วก็บวกลบได้เลยนะคะ เป็นเกียร์ e-shifter ดียังไงดีตรงที่ว่ามันสามารถขับสนุกเวลาเปลี่ยนเกียร์นะคะ เปลี่ยนเข้าออกได้ง่ายขึ้น นะคะ ตกแต่งด้วยการเดินด้ายสีแดงแบบนี้ค่ะ ต่อกันที่ที่วางแก้วนะคะ ยังมีมาให้อีก สอง จุดนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับระบบ auto brake hold นั่นเองนะคะ มีที่ใส่เหรียญแล้วก็ออปชั่น ระบบถอยจอดจะอยู่ตรงนี้เลยตัว P แล้วก็มีขีดเห็นไหมคะอ่ะกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ จะสั่งการทั้ง ถอยจอดเข้าซองเทียบข้างได้หมดเลยนะคะ สั่งการได้แบบ ง่ายๆเลยนะคะ ระบบตรงนี้ แล้วก็ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดเลยนะคะ มาต่อกันที่เบาะคนนั่งนะคะเอ่อเบาะ นั่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับมีขีดแดงและปักโลโก้ Stormtrak หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ดูสปอร์ตดูแบบพรีเมียมสุดๆนะคะ ในส่วนของที่นั่งคนขับนะคะ สามารถปรับ เบาะที่นั่งนะคะ ได้แปดทิศทางเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คนด้านข้างก็เช่นเดียวกันค่ะ ชมด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปรับชม ด้านท้ายกันต่อนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารตัวนี้มีความกว้างขวางโปร่งนั่งสบายมากๆนะคะ เบาะหนังของเขาเป็นสีดำเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ มีเดินด้ายสีแดงแล้วก็เป็นขีดแดงแบบนี้ค่ะ ที่เบาะหลังนะคะ ก็จะมีตัวนักพิงแบบนี้นะคะ เราสามารถดึงออกมาได้ นี่นะคะมีที่วางแก้วสองใบค่ะ มีแอร์หลังให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะ มีปลั๊กเสียบค่ะ พร้อมกับใส่ชาร์จ Type C และ ยู เอส บี คืออำนวยความสะดวกสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ที่พิงหัวนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับเลื่อนขึ้นได้ตามสรีระของคุณลูกค้าเลยค่ะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็ดูพรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าค่ะที่ชอบ รุ่นนี้นะคะ Ford NextGenRanger Stormtrak Bi-Turbo ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้พิเศษให้เลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ตัดสดซื้อสดนะคะ รับส่วนลดพิเศษไปเลยอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะ และคุณลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้เข้ามา จองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ส่วนลด แปดหมื่น ในรุ่น Stormtrak ขับสองสีดำคันนี้คันสุดท้ายนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ พี่ๆคนไหนที่ ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ หมวยลี่ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นแรงๆ แล้วก็รถหล่อๆจากทางฟอร์ดค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย